สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้ว ที่แล้วแล้วไปจำไม่ได้แล้ว
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้วันนั้นพวงท่านสุข
เสียงสูง
ร้องไม่ออก
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ขอให้อ่ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้
สวัสดีพี่ปีใหม่แล้วก็ป๋าต๊อบด้วยครับเอาไม่ใช่ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีห้าแปดปีสองพันสิบห้า
ไม่ฟ้องนะครับ
อะไรเราไม่ได้พาดพิงเราแซวเล่น
นี่ Happy New Year
Happy New Year ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ ในวันปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ของฝากมัน
เดี๋ยวนะตัวเองทาแป้งมาทำไม
ฮะ
เพื่ออะไรอ่ะฮะ
ก็
จันไหนบอกฉันหน่อยสิ
ปกติปกปกติพี่ก็ทาแป้งอย่างนี้อยู่แล้วเออ
อ๋อ จ้า
ใช่
ทาแป้งอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ตั้งตั้งแต่ไปเที่ยวเหนือมา ก็กลับมาก็เป็นอย่างนี้
ไปชาดอยไปเลย
ใช่
ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เราก็แวะมา Happy New Year ทุกคน
ครับผม
อาจจะมาช้าแต่ก็มามาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาแล้วยังดีกว่าไม่มาทำไมไม่มาหรอเมื่อวานอะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะเมื่อวานมีเด็กงี่เง่าคนหนึ่งไง
หรอ อ๋อโสดใช่ไหม
อืม
หรอเลย
ส่วนเมียตายเฮ้ย
เฮ้ยก็สอกเลย
แต่ที่รักยังอยู่
เอ๊ะ
แตงปีใหม่แล้วเรามาจุ๊บกันคลิปนึงมา เร็ว
ไปเลย
เร็ว
เฮ้ยอะไรวะมันแมนแต่บอลดิเฮ้ยอะไร
โอ้ยบอลเล่ดิมึงอ่ะ
โอ้โหผู้ชายเลยเว้ย มาจุ๊บจับกี้อะไรไม่ไม่ชอบเลยไม่เตะบอลดีกว่า <laughs> ไปแล้วนะครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ